รู้สึกกดดันครับ พอยิ่งเข้ารอบลึกๆยิ่งกดดันครับ
ต้องบอกว่าเราไม่ไม่ได้รู้สึกกดดันครับ เราเล่นตามฟอร์มของเราปกติเลย
มีความกดดันอยู่เล็กน้อยครับ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากเท่าไหร่ครับ
รู้สึกกดดันครับ เป็นครั้งแรกที่เข้ารอบสี่ทีมสุดท้าย
รู้สึกว่าได้เข้าสี่ทีมสุดท้ายก็กดดันครับ แต่ว่าก็จะไม่ประมาทครับ เพราะว่าพวกผมมาเอาที่หนึ่งครับ
ดีใจครับดีใจผมไม่คิดว่าทีมทีมจะมาได้ขนาดนี้ไม่คิดว่าจะมาถึงงานออฟไลน์ แต่ด้วยการเตรียมตัวของเราครับผมมองว่าทีมเราพร้อมที่จะมาเอาแชมป์นะครับ
ก็ภูมิใจที่ทีมได้เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายครับ
ก็เป็นไปตามที่คาดหวังครับ
ตื่นเต้นครับ เพราะมันเป็นการแข่งที่จะชิงที่หนึ่งที่สองที่สามครับ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่าทีมเราเนี่ยไม่เคยแข่งออฟไลน์ด้วยกันมาก่อน คือจะเป็นออนไลน์มากกว่าส่วนมากในการแข่งต้องไปดูวันที่สนามครับว่าจะมีการตื่นสนามไหมหรือว่าเล่นไม่ออกหรือเปล่า ก็ต้องรอดูครับ
ไม่ไม่ได้ตื่นเต้นเลยครับ
ตื่นเต้นครับ เป็นงานแข่งงานออฟไลน์ครั้งแรก
ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ฝากทีม Maxix ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีทีมเชียร์ก็มาเชียร์ Maxix กันได้นะครับ ขอบคุณครับ
อยากชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ มาดูการแข่งขันครั้งนี้นะครับ เพื่อมาเป็นกำลังใจให้ทีมของพวกผมนะครับ ทีมชื่อน้องเน็ตและผองเพื่อนนะครับ อย่าลืมมาเชียร์พวกผมนะครับ
ฝากวันโฮปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ จะทำให้เต็มที่ครับ
สุดท้ายนี้ฝากไปเชียร์ผมที่งาน Valorant Sunset Tournament ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม อาคาร สิบเอ็ด ชั้น หนึ่ง โซน A ด้วยนะครับผมทีมผม Dimnes Trophy ก็จะตั้งใจพยายามเล่นให้ดีที่สุด แล้วก็ผ่านเข้ารอบชิงไปให้ได้ ใครที่ยังไม่รู้ว่าเชียร์ทีมอะไร หรือว่ายังไม่มีทีมที่ชอบก็ลองมาเชียร์ทีมผมดูให้ทำให้ผิดหวังแน่นอน ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ฝากทีมผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ